ออกรถวันนี้ฟรีล้อแม็กแต่งซิ่งให้เรียบร้อยเลยครับ สวัสดีครับวันนี้พบกับเซลล์ตั้มที่นิสสัน Ch.Erawan นครปฐมครับวันนี้ตั้มจะพาทุกท่านมาชมเจ้านิสสันอเมร่านะวันนี้เกรดที่เอามาให้ชมนะครับก็จะเป็นรุ่น วี แอล นะครับ วี แอล เนี่ย วันนี้พามาให้ชมสองสีนะครับคือสีเทาดำเนาะแล้วก็สีใหม่ของเรานะครับสี Sky Pearl ของเรา แต่ละรุ่นนะครับจะมีอะไรน่าสนใจบ้างนะครับในสเปคของตัว วี แอล นะเดี๋ยวตั้มพาไปชมนะครับ สำหรับออปชันของในรุ่นของเกรด วี แอล นะครับหลักๆนะครับก็คือด้านหน้าเนี่ยก็จะมาพร้อมกับไฟหน้า Full แอล อี ดี นะกระจังหน้าแบบโครเมียมพร้อมไฟตัดหมอกมาให้เรียบร้อยนะครับเรื่องความปลอดภัยก็มีให้ครบครันนะครับถุงลมนิรภัยหกลูกนะครับระบบเตือนกันชนด้านหน้าเบรกอัตโนมัติให้นะครับแล้วก็เตือนออกนอกเลนนะครับมีระบบให้ครบหมดในรุ่น วี แอล นะครับเราสามารถสตาร์ทรถนะครับจากรีโมทได้นะครับหรือผ่านแอปพลิเคชันของ นิสสัน ได้เลยนะครับ มีเจ๋งๆอีกส่วนหนึ่งก็คือจะเป็นเบาะหนังนะครับเป็นเบาะหนังแบบโคเอมูรูเร่นะครับก็คือสามารถระบายอากาศได้ดียิ่งขึ้นนะครับมีปุ่มช่วยเหลือฉุกเฉินนะครับ เอส โอ เอส นะครับสามารถช่วยเหลือฉุกเฉินก็เรียกรถฉุกเฉินหรือว่าขอความช่วยเหลือได้นะครับ สำหรับโปรโมชั่นตอนนี้นะครับของนิสสันอเมร่านะครับโปรที่ตั้มจัดนะครับดาวน์เริ่มต้นเพียง เก้าพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า บาทเท่านั้นนะครับโปรนี้ลูกค้าจะได้อะไรบ้างนะครับอย่างแรกก็คือ ล้อแม็กนะครับนะครับเป็นแม็กแต่งนะมีลายมีลายอะไรบ้างนะครับเดี๋ยวตั้มก็จะพาไปชม อีกทีหนึ่งนะครับแล้วก็อีกส่วนหนึ่งที่ลูกค้าที่จะได้ไปนะครับเราจะแถมชุดแต่งรอบคันให้เลยนะครับ โปรโมชั่นนี้นะครับถ้าเป็นลูกค้าเก่านะครับสามารถรับส่วนลดเพิ่มอีก หมื่น บาทได้เลยนะครับแล้วก็ถ้าสนใจยังไงอย่าลืมติดต่อเซลล์ตั้มมานะครับสวัสดีครับ ก็วันนี้นะครับลายล้อแม็กที่ลูกค้าจะได้เลือกนะครับตอนนี้ก็มีหลายลายเนาะสามารถเลือกตามที่ลูกค้าต้องการได้เลยนะครับเดี๋ยวตั้มจะพาไปชมลายล้อแม็กนะครับที่จะให้เลือกนะครับ เดี๋ยวตั้มพามาชมนะครับ หลักๆนะครับทรงที่ลูกค้าชอบก็จะเป็นตัว ที อี เนาะหรือว่าแม็กลายอื่นนะครับก็จะมีหลากหลายให้เลือกนะครับสามารถเลือกตามที่ลูกค้าต้องการแล้วก็อยู่ในโปรนั้นเรียบร้อยแล้วนะครับ